ตอนนี้กับออนาทูนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของเข้าใหม่นะครับ พอดี มีประมาณสามอย่าง มั้ง ก็เริ่มจากที่ แสงเหนือมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น กิจกรรมนี้ เก็บโทเค็น เก็บโทเค็นแล้วก็ เอามา เอามาสุ่มสามสิบครั้งครับแล้วก็ครั้งแรกก็จะได้เป็น บัตร บัตรตู้โปรโยเอ้ย บัตรตู้ diamond แล้วก็ ปืน snipe แล้วก็อันที่สองก็เป็นตัวละครใหม่นะฮะ ผมก็ไม่รู้คือตัวละครอะไร เยสโคตรเท่ เค เคเบ้ แล้วก็อันที่สามก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดนะฮะ นี่ฮะสเก็ตบอร์ดโคตรเท่ เป็นรูปจิ้งจอกซับหมาป่า ก็ snipe สิบวันนะฮะ แล้วก็จะเป็น เสียง
It's no problem.
Next no flower ก็เป็น snipe นะฮะ ก็จะ รวมๆกันก็ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น อันนี้นะฮะ มีด ก็ snipe อีกสิบวัน ก็น่าจะถาวรพอดีนะฮะ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น เช็คชื่อสะสมนะฮะ ก็จะเป็น หนึ่งวันก็จะได้รูปรูปนี้รูปหมี สองก็จะได้เป็นกรอบข้างหลัง สามได้กระเป๋านะฮะ สี่ ได้หมวกนะฮะ อ๋อไม่ใช่ เอ่อสามสามได้เป็น กรอบหลังรูปนะฮะ แล้วก็ห้าก็ได้เป็นกระเป๋าห้าได้เป็นกระเป๋าตัวนี้ แล้วก็ เจ็ดเจ็ดได้เป็นหมวก แล้วก็เก้าก็ได้เป็นบัตร บัตร diamond นะฮะ แล้วก็เอ่อ ชิ้นต่อไปก็เป็นรวมปืนประจำเดือนนะฮะ นี่นะฮะ ของใหม่ก็จะเป็น ปืนอาร์คฮะ ปืนอาร์คอันใหม่ แล้วก็ อาร์คตัวเก่า แล้วก็ เอ่อ ชื่ออะไรนะ ฟาร์มาร์นะฮะ ฟาร์มาร์ตัวเก่าเหมือนกัน ฟาร์มาร์มาสองสีฮะ แล้วก็จะเป็น ยูซี่นะฮะ ก็จะมาประมาณนี้ฮะก็อ๋อ นี่ ถ้าเข้ามาก็จะเข้ามาแลกได้เยอะเลย แต่ที่ในสุ่มมีแค่ ไม่กี่อัน ฟาร์มาร์ก็จะมาหนึ่งสอง สามสี่ห้า ฟาร์มาร์มาห้าตัวนะฮะ แล้วก็อาร์ค อาร์คมาอีกสี่ตัวนะฮะ ยูซี่ก็จะมาแค่สามตัวนะฮะ เอ้ย อาร์ค อาร์คมา อาร์คก็มาห้าเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าผมมีแล้วตัวหนึ่ง ก็เป็นประมาณนี้ครับก็ โอเคครับ จบคลิปเพียงนี้ครับ ขอบคุณครับ
Kindness and restraint,
Kindness and restraint.
turbulence and desire.